ตอนที่ 4 ราวี ที่ศาลเจ้า พ่อแม่ของโอคุณเดินทางมาที่นี่ เพื่อพบกับพีรา คนใจร้ายคนนั้นไม่ได้มาด้วย ทั้งที่ใจลึกๆก็อยากจะมา เธอใช่ไหม ที่คอยดูแลลูกชายของเราตอนที่พลัดตกเหวไปตอนนั้น ครับ ความจริงแล้วมันเป็นเรื่องของอุบัติเหตุ ไม่ได้ดูแลอะไรเขามากหรอกครับ คนของเราไปสอบถามกับคนในหมู่บ้านนั้นแล้ว ว่าโอคุณมีช่วงที่ความทรงจำหายไป เรื่องราวมันเป็นยังไงเหรอหนู ไปอยู่ที่นั่นเป็นยังไงกันบ้าง พีราก็เล่าให้ฟังคร่าวๆ เรื่องของเหตุการณ์เหล่านั้น เพียงแต่ว่าบางเรื่องก็คงไม่จำเป็นจะต้องเล่า อยู่ดีๆก็มีอุบัติเหตุแบบนี้ ทางเราก็จะมาขอให้ศาลเจ้าช่วยดูเรื่องโชคชะตาให้เขาด้วย อีกอย่าง 4 ปีข้างหน้า เมื่อเขาอายุครบที่จะมีครอบครัว เราก็จะมาติดต่อให้ที่นี่ไปทำนายคู่ครองให้เขาอีก เขาคงไม่อยากให้มีพิธีการทำนายหรอกครับ พีราตอบ ทำไมล่ะ ที่นี่ไม่รับทำนายแล้วเหรอ ต้นตระกูลของเราก็ทำพิธีที่นี่มาหลายรุ่น ก็ยังคงเคารพและหวังพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่เหมือนเดิมนะ ผมไม่ทราบหรอกครับ คนตัวบางไม่อยากเล่าอะไรมากมาย ถึงเรื่องที่ทะเลาะกันกับลูกชายตระกูลใหญ่ เรื่องเล็กๆน้อยๆที่เขาจำฝังใจ เรื่องที่มันเป็นคำทำนายจากไม้เสียงดวงครั้งนั้น ไม่เป็นไร แล้วหนูล่ะ บ้านหนูอยู่ที่ไหน เราจะได้ไปขอบคุณพ่อแม่ของหนูด้วย พวกเขาถามแบบนั้น พีราก็ก้มหน้าลง สุดท้าย พวกเขาก็ถามไถ่ถึงได้รู้ว่าเด็กหนุ่มคนนี้อาศัยอยู่ในศาลเจ้า และมีบ้านของตัวเองหลังเล็กๆ อยู่ไม่ห่างจากที่นี่ พ่อแม่ของโอคุณรู้สึกเห็นอกเห็นใจเป็นอย่างมาก และอยากรับไปอุปการะ แต่พีราไม่ได้เรียกร้องอะไรเลย ทั้งคู่จึงเสนอว่าจะส่งเรียนหนังสือในระดับมหาวิทยาลัยในปีหน้า และช่วยเหลือดูแลเรื่องอื่นๆแทน 1 สัปดาห์ต่อมา โอคุณกลับไปเรียนที่มหาวิทยาลัย เขาขับรถผ่านแถวที่พีราอยู่อีกครั้ง ไม่รู้ทำไมศาลเจ้าแห่งนั้นมันถึงเรียกร้องให้เขาอยากไปอีก ความจริงคงไม่ใช่ศาลเจ้าหรอก แต่ว่าเด็กคนนั้นต่างหาก คนที่อายุน้อยกว่าเขาเพียง1 ปี แต่นิสัยใจคอต่างกันลิบลับ คนที่เขาอยากไปต่อว่าและหาเรื่องอีกครั้ง ที่ผาปลิวลมที่หลังศาลเจ้า มีเนินเขาข้างหุบเหวที่มีลมพัดแรง ที่นี่จัดสถานที่เอาไว้ให้ผู้คนมาเขียนชื่อคู่รักลงไปในแท่งไม้เล็กๆ แล้วก็มัดไว้ที่ริมผา พีรามาเตรียมแท่งไม้อยู่กับคนอื่นอีกคนหนึ่ง พีรา หืม เสียงเรียกจากคนที่อยู่ศาลเจ้าวิ่งมาถึงเนินของหุบเขาด้วยอาการหอบเหนื่อย มีคนมาพบน่ะ เขารออยู่ที่ศาล ใครเหรอ ร่างบางทำสีหน้าแปลกใจ ก็จำไม่ได้เหมือนกัน แต่ดูท่าทางน่าจะเป็นลูกผู้ดีมีอันจะกินอยู่นะ เขาบอกว่าอยากจะคุยด้วย คุยกับเราเหรอ ใช่ รีบไปเถอะ ท่าทางเขาจะรีบด้วยนะ พีราก็เก็บแท่งไม้ใส่ตะกร้า แล้วก็เตรียมตัวออกไปกับคนที่มาตาม พอไปถึงก็เห็นคนร่างสูงยืนอยู่แถวๆหน้าประตูทางเข้าด้วยสีหน้าไม่รับแขก นึกว่าใครที่ไหน ที่แท้ก็คนที่หาเรื่องไม่เลิกนั่นเอง มีอะไรหรือเปล่าครับ คนตัวบางเดินไปหาแล้วทำหน้านิ่งเรียบ ไปกับฉัน ไปไหน มหาวิทยาลัย ผมบอกคุณไปแล้วว่าการเสี่ยงทายก็คือการเสี่ยงทาย ไม่จำเป็นจะต้องอธิบายอะไรอีก หรือว่าวันนี้คุณจะเสี่ยงอีกครั้งล่ะ จะได้รู้กันไปเลย ฉันไม่ใช่เพื่อนเล่นของนายนะ ผมก็ไม่ใช่เพื่อนเล่นของคุณเหมือนกัน ว่ายังไงนะ โอคุณได้ฟังก็ทำท่าไม่พอใจขึ้นมาทันที ผมเป็นแค่เด็กที่อาศัยอยู่ในศาลเจ้าแห่งนี้ และช่วยเขาทำพิธี ขอโทษที่วันนั้นทำให้คุณไม่พอใจ แต่ว่าผมไม่ได้หลอกลวงอะไรทั้งสิ้น ยิ่งพูดยิ่งอธิบายปากมันก็เสียงสั่นไปหมด แต่พยายามข่มอารมณ์ความรู้สึกและกล่าวขอโทษออกไป เพราะอยากให้ทุกอย่างมันจบเสียที ไม่อยากให้ใครมาทะเลาะกันที่นี่อีก และถ้าทางดูหมิ่นไม่ให้เกียรติแบบนั้น พีราก็ไม่อยากให้คนที่ไม่เคารพมาที่นี่ด้วยซ้ำไป ผู้ใหญ่ด้านในเขากำลังสวดมนต์และทำพิธีการกันยามเย็น กลิ่นธูปและกลิ่นดอกไม้ยังโชยอยู่รอบบริเวณ ที่นี่อากาศเย็นและสงบ คนที่ไม่สงบปากสงบคำไม่ควรจะมาที่นี่ ขอโทษก็คงไม่หายหรอกนะ นายก็แค่สารภาพว่าพิธีการมันเป็นการหลอกลวง ทำยังไงก็ได้ให้เพื่อนของฉันรู้ว่าเรื่องวันนั้นมันไม่จริง ผมโกหกไม่ได้หรอกครับ หมายความว่ายังไง จริงไม่จริงผมไม่ทราบ ผมก็ทำตามขั้นตอน ส่วนไม้มันจะลอยหรือจะจม ถ้าคุณไม่เชื่อ ก็คิดซะว่าพลาดหยิบไม้ที่มันเบามาก็แล้วกัน ถ้าคุณไม่มีธุระแล้ว ผมขอตัวนะครับ ผมจะต้องไปสวดมนต์เย็น ว่าแล้วคนตัวบางก็หันหลังหนี แต่คนร่างสูงก็คว้าข้อมือเอาไว้ โอ๊ย มันจะไปยากอะไร แค่นายไปกับฉันเองนะ ปล่อยนะ จะมาทำอะไรแบบนี้ที่นี่ไม่ได้ ทำไม ทำหน้าอะไรแบบนั้น ที่ฉันจับข้อมือนายเนี่ย นายคิดว่าฉันพิศวาสหรือไง เพราะมากกว่านั้นเขาก็เคยทำมาแล้ว สายตาที่ดูหมิ่นมองหัวจรดเท้าแบบนั้น พลันเรื่องนั้นก็ผุดขึ้นมาในห้วงสำนึกอีก ฉันจะไม่ทำอะไรนายหรอก เพราะถ้าตอนนั้นฉันไม่ความจำเสื่อมแล้วล่ะก็ เพราะว่าเขาก็คิดถึงเรื่องนั้นเหมือนกันใช่หรือเปล่า ถึงได้พูดมันออกมาทั้งที่พีราพยายามจะลืมมันแล้วแท้ๆ เรื่องอะไรหรอครับ มันไม่ได้มีอะไรสักหน่อย ข้อมือเล็กนั่นบิดออกแล้วทำหน้านิ่ง ไหนบอกว่าไม่ชอบการโกหกยังไงล่ะ เฮ้อกลืนน้ำลายตัวเอง เก่งดีนี่ การแสดงเนี่ย คนร่างบางถอนหายใจอีกครั้ง มันก็แค่เรื่องในอดีต ถ้าเราไม่อยากจำเราก็ลืมมันได้เสมอแหละ แค่เรื่องที่มันพลาด แค่ระยะเวลาสั้นๆ ไม่เห็นจะต้องพูดถึงมันนี่ครับ ส่วนเรื่องเพื่อนของคุณแล้วล่ะก็ ผมไม่สะดวกไปกับคุณหรอก ถ้าพวกเขาอยากรู้อะไร ก็มาที่นี่อีกก็ได้ มาให้คุณเสี่ยงทายรอบที่สองดีไหมล่ะ ไม่มีทางหรอก ฉันไม่ทำอะไรแบบนั้นอีกหรอก ไร้สาระ แล้วก็พวกจอมหลอกลวงอย่างนาย ถ้าอย่างนั้นเราก็ไม่มีอะไรจะต้องคุยกันอีก เพื่อนของคุณก็คงจะเข้าใจ เขาต้องเชื่อคุณมากกว่าเชื่อผมอยู่แล้ว แค่แจ้งให้พวกเขาทราบ อย่างที่คุณอยากจะบอกนั่นแหละ พูดง่ายดีนะ นายมันไม่รับผิดชอบอะไรสักอย่าง คนที่ไม่รับผิดชอบอะไรสักอย่างก็คือคนที่พูดเองนั่นแหละ พีราได้แต่คิดแล้วก็ข่มอารมณ์แทบจะอดทนไม่ไหว จะว่าไป แค่ฉันมีเมียสักคน ฉันก็ชนะนายแล้วใช่ไหมล่ะ ถึงตอนนั้นนายจะรับผิดชอบยังไง กับการเสี่ยงทายลวงโลกอะไรของนายนั่น ก็ถ้ามันเป็นแบบนั้นคำทำนายมันก็ไม่ตรงกันอยู่แล้วนี่ครับ ไม่เห็นว่าผมจะต้องอธิบายอะไรอีก ดี ฉันจะฉีกหน้ากากของนายออกมาให้ได้ คอยดูแฟนฉันได้เลย ว่าแล้วเขาก็ตึงตังออกไป พีราหัวร้อน หน้าร้อนไปหมด ทำไมจะต้องเจอคนอย่างเขานะ คนที่เจ้าคิดเจ้าแค้น ไม่ยอมเลิกลาอย่างเขา ตอนที่5คนบ้า1 เดือนผ่านไป เย็นวันศุกร์ที่หน้าโรงเรียนของพีรา คนตัวบางยืนอยู่ที่หน้าโรงเรียนเช่นเคย พี่ลืมของเอาไว้หรือเปล่า ลืมอะไรเหรอ ก็มีคนบอกว่าพี่ลืมของไว้ที่โต๊ะเรียน น่าจะถุงอะไรสักอย่างนะ เอ ไม่มีอะไรนี่ครับ ผมไม่ได้เอาอะไรมา แต่มันอยู่บนโต๊ะของพี่นะ ไปดูหน่อยก่อนไหม ก่อนที่รถจะมา สุดท้ายคนตัวบางก็เดินกลับไปในโรงเรียนอีกครั้ง เพื่อไปดูถุงอะไรสักอย่างที่เพื่อนบอก ทางเดินเล็กๆก่อนที่จะถึงอาคารเรียน หมับ อุ๊บ มันมีใครสักคนมาจากด้านหลัง แล้วก็เอาผ้าปิดที่ปากเล็ก จากนั้นก็รู้สึกเหมือนภาพมันมืดไป ในรถยนต์คันหรู คนตัวบางนอนอยู่ที่เบาะหลัง สลึมสลือหลับไหลไม่ได้สติ ไม่ไปดีๆ มันก็ต้องไปด้วยวิธีนี้แหละ รอยยิ้มร้ายๆนั้นกระตุกที่มุมปากอย่างพอใจ ที่ห้องของโอคุณ ร่างบางค่อยฟื้นคืนสติมาในที่ที่แปลกตา ห้องพักขนาดใหญ่ดูหรูหราของลูกชายผู้มีอิทธิพล เขาพาพีรามาที่ห้องพักที่มหาวิทยาลัยของเขา ร่างบางรู้สึกตัวแล้วก็งัวเงียตื่น พยายามจะตั้งสติ ที่นี่ไม่มีใครอยู่ ที่นี่ที่ไหนเนี่ย สับสนมึนงงและกำลังไล่เรียงลำดับความคิด สักพักก็เดินไปเปิดประตู พยายามจะเปิดมันออก แต่ก็ถูกล็อกเอาไว้จากด้านนอก แกรกพีราสะดุ้งตกใจมือไม้อ่อนไปหมด เมื่อประตูอยู่ๆก็ถูกเปิดออก รีบถอยหลังมาตั้งหลัก คุณ เมื่อรู้ว่าเป็นใคร พีราก็ทั้งโกรธทั้งกลัวปนกันไปหมด หมาบ้าที่มันกัดไม่ปล่อย เป็นเขาอีกแล้ว เข้ามาสิ เขาหันไปเรียกใครสักคนให้เดินตามเข้ามาในห้อง ก็คือผู้หญิงคนหนึ่ง หน้าตาสะสวย ก็น่าจะเป็นคนรักของเขาที่เคยท้าทายเอาไว้ ว่าเขาจะต้องมีเพื่อลบล้างคำทำนายจอมปลอม คุณทำอะไร พีราถามเสียงสั่นเล็กน้อย อยู่เฉยๆเถอะน่าวันนี้ฉันจะพิสูจน์ให้นายดูไง ว่าอะไรมันเป็นอะไร ในเมื่อนายไม่มาด้วยดีๆ ฉันก็ต้องใช้วิธีนี้แหละ คุณมันบ้า หุบปากนะ พีราก็เงียบลง เสร็จจากนี้ก็ต้องไปเจอเพื่อนฉันด้วย บอกให้พวกเขารู้พูดความจริงสักที ผมไม่มีอะไรจะต้องพูด ผมบอกคุณไปกี่ครั้งแล้ว ผมจะกลับ ว่าแล้วพีราก็เดินไปที่ประตู โอคุณก็เดินมาคว้าตัวเอาไว้ ฉันบอกให้อยู่ก่อนยังไงล่ะ พูดไม่รู้เรื่องหรือไง ถ้านายยังดื้อด้านอยู่อย่างนี้ ฉันจะจับนายมัดไว้ที่นี่แหละ นี่คุณอย่ามาทำบ้าๆนะ แล้วคิดว่าฉันกล้าทำไหมล่ะ ไปนั่งตรงนั้น เขาทั้งดึงทั้งลากกึ่งจะอุ้มด้วยซ้ำพาพีราไปไว้ที่โซฟาตัวใหญ่แล้วก็หันไปโอบไหล่ผู้หญิงสาวสวยคนนั้น ที่รักบอกเขาไปสิว่าความจริงแล้วเนื้อคู่ของฉันน่ะเป็นเธอ ว่าแล้วเขาก็ทำท่าจะพลอดรักกันต่อหน้าหัวใจพีราสั่นจนแทบจะควบคุมไม่ได้หันหน้าหนีแล้วมองไปทางอื่นทั้งตาก็แดงขึ้นมาเหมือนคนจะร้องไห้ ดูสิหันมามอง ดูให้เต็มตาว่าอะไรมันเป็นอะไรความเชื่อของนายหรือว่าการหลอกลวงของนายนายก็จะได้เข้าใจสักทีไง ผมไม่จำเป็นจะต้องดูแล้วคุณก็ไม่ควรจะทำอะไรแบบนั้นด้วยถ้าเขาเป็นคนรักของคุณจริงคุณก็ต้องให้เกียรติไม่ใช่มาทำอะไรแบบนั้น ฉันก็ไม่ได้อยากทำหรอกแต่มันเป็นวิธีเดียวที่จะลบล้างคำทำนายของนายได้ไงมาเถอะคนดีมาทำอะไรสนุกสนุกกันดีกว่า ว่าแล้วเขาก็จับผู้หญิงคนนั้นโน้มลงที่เตียงสายตาเขาแทบจะไม่ได้มองผู้หญิงคนนั้นด้วยซ้ำแต่จ้องมองที่ปฏิกิริยาของพีราอยู่ตลอด ริมฝีปากนั้นก้มลงจูบที่แก้มนิ่มของหญิงสาวคนตัวบางหลับตาลงแล้วก็กำมือไว้แน่น หลับตาทำไมรับไม่ได้งั้นเหรอมองฉันสิ เสียงครางเบาๆกับเสียงจูบนั้นทำคนตัวบางสั่นขึ้นเรื่อยๆเรื่องน่าเกลียดแบบนั้นนั่นมันเป็นเรื่องที่เคยเกิดขึ้นกับตนอีกต่างหากได้แต่นั่งข่มความรู้สึกเอาไว้ เสียงผู้หญิงคนนั้นร้องพีราสะดุ้งและน้ำตามันก็ไหลออกมามือเล็กยกขึ้นมาอุดหูคนร่างสูงเห็นก็หัน มาแล้วก็ลุกขึ้นมาเดินเดินมาดึงมือของพีราออกนายจะปิดหูปิดตาทำไม ทำไม่รู้ไม่ได้แบบทำไม่รู้แบบนี้ไม่ได้นะ อย่านะ ผมไม่อยากดูผมไม่อยากฟังคุณจะทำอะไรมันก็เรื่องของคุณเลยอย่ามายุ่งกับผม นายก็ยอมรับสักทีสิ พูดสักทีสิ ปล่อยผมเถอะคุณจะทำอะไรก็ทำเลย ผมยอมแล้ว นายยอมสารภาพมาว่ามันเป็นยังไงวิธีการเสี่ยงทายของนายมันเป็นยังไงกันแน่ ก็ถ้าคุณไม่เชื่อคุณจะเดือดร้อนอะไรล่ะมันจบไปนานแล้วทำไมคุณถึงยังไม่ยอมหยุด ก็เพราะว่าสายตาคนอื่นที่มองฉันไม่ยอมหยุดยังไงล่ะนายถึงต้องรับผิดชอบนี่ไง เขาพูดเสียงดังพีราก็ยกมือขึ้นไหว้ทั้งร้องไห้ไปด้วย ฮึก็ได้ผมยอมแล้ว ผมหลอกลวง วันนั้นมันไม่จริงเลยผมหลอก สุดท้ายก็ยอมพูดออกไปแบบนั้นทั้งร้องไห้จนตัวสั่นโอคุณอึ้งไปกับสิ่งที่เห็นสายตาและท่าทางที่กลัวเขาแบบนั้นมันกระตุกความรู้สึกลึกๆอย่างบอกไม่ถูก ผ่านไปสักพักใหญ่ผู้หญิงคนนั้นก็กลับไปแล้วพีรายังไม่ยอมหยุดร้องไห้ ไปพาเพื่อนคุณมาเลยสิ ไปพาพวกเขามาผมจะบอกพวกเขาว่าผมหลอกอย่างที่คุณต้องการ ผมจะได้กลับบ้าน นี่พูดจายังฟังไม่รู้เรื่องเลยจะไปบอกอะไรคนอื่นให้เขารู้เรื่องได้ฮะ แล้วเมื่อไหร่คุณจะปล่อยผมไปสักทีล่ะผมเลิกร้องไห้แล้วก็ได้ไปพาพวกเขาเพื่อนของคุณมาที่นี่ ผมจะบอกพวกเขา ผมจะพูดให้รู้เรื่อง มือเล็กยกขึ้นเช็ดน้ำตาแล้วพยายามจะหยุดร้องไห้นี่ก็เกือบ3 ทุ่มแล้วทั้งหิวทั้งเหนื่อยทั้งรู้สึกแย่พีราแทบจะเป็นลมแล้ว เงียบสักทีวันหลังฉันจะไปนัดพวกเขามา ไม่ ผมจะกลับ ผมจะไปขอร้องละ พูดจาไม่รู้เรื่องดึกมากขนาดนี้นายจะกลับยังไงฮะนายมีรถหรือไง ผมเดินไปก็ได้ ขอแค่ผมได้ไปจากที่นี่ก็พอ ฉันจะให้นายไปเมื่อฉันอนุญาตเท่านั้นแหละ ว่าแล้วพีราก็ร้องไห้ ฉันชักจะรำคาญแล้วนะ ถ้าไม่หยุดร้อง ฉันจะบังคับให้นายร้องถึงเช้าเลย เงียบได้แล้ว จะกินอะไร กินข้าวเสร็จมีแรงแล้วพรุ่งนี้ค่อยไปเจอเพื่อนฉันก็ได้ ไม่เอา ผมจะกลับตอนนี้ ฉันไม่ให้ไป เขาพูดเสียงเข้มแล้วก็เดินไปโทรสั่งข้าว ปล่อยให้คนตัวบางนั่งร้องไห้ ร้องจนไม่มีน้ำตาจะไหล จมูกแดงไปหมด